มิลามาเวลมาเจอพี่แอลลี่ที่งานอีเวนต์มากะลองดี ตัวจริงพี่แอลลี่น่ารักมาก ภายในงานบรรยากาศเป็นกันเองสนุกและอบอุ่นสุดๆ วันนี้เด็กๆได้มาลองสิ่งใหม่ๆไปกับพี่แอลลี่ที่งานแอลลี่มากะลองดี ให้พี่แอลลี่ได้เป็นแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างให้น้องลองได้ลองดี ช่วยสนับสนุนการเติบโตของวัยเรียนรู้ ภายในงานก็มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆได้เรียนรู้การเต้นจากพี่แอลลี่ ได้ลองแต่งหน้ามากะลอง ทุกกิจกรรมเด็กๆคือ enjoy มากยกมือตลอดอยากจะไปทำกับพี่แอลลี่ ภายในงานยังมีให้เด็กๆแวะเติมพลัง boost energy กับดีมอลประโยชน์แบบเต็มกล่องดีมอลเป็นเครื่องดื่มมอลต์พรีเมียมจากข้าวบาเล่งอกและนมแท้ มีวิตามินและแคลเซียมสูง แถมรสชาติอร่อยเข้มข้นจากมอลต์และช็อกโกแลต มางานนี้มิลามาเวลได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งหน้ามากะลอง และได้เพิ่มความมั่นใจในการเรียนรู้ส่งเสริมทักษะชีวิต ภายในงานพี่แอลลี่ก็เปิดประสบการณ์ให้เด็กๆได้มาลองแชร์ประสบการณ์ ที่ลองได้ลองดีลองแล้วเปลี่ยนชีวิต ใครที่ออกมาร่วมกิจกรรมกับพี่แอลลี่ พี่แอลลี่ก็มีมอบรางวัลเป็นดีมอลให้กลับไปกินที่บ้านอีกด้วย มางานนี้เด็กๆสนุกมาก ได้ฟังเรื่องราวการแชร์ประสบการณ์จากพี่แอลลี่พรีเซนเตอร์คนใหม่ของดีมอลก่อนจบงานพี่แอลลี่ก็มีสัมภาษณ์สื่อ น่ารักแล้วก็สดใสมากๆ ไปลองได้ลองดีกับดีมอลกันนะคะทุกคน